โอ้ครับผม
แต่จริงๆผมก็เล่นด้วยนะ
พี่เล่นเหรอ
จริงเหรอพี่จอน
เอารถไปให้เล่น
โอ้ คืออยากจะบอกว่าเอามอไซค์ไปให้โป๊ปขี่ มอไซค์คือมอไซค์พี่จอนนะฮะเพื่อจะเป็นคำถามครั้งหน้า
แค่นี้ แค่นี้ก็เป็นบุญแล้วให้พี่โป๊ปขี่เลยโอ้โหหล่อเลยนะครับนั่นก็คือละครเรื่องอะไรนะ นะครับก็จะลืมติดตามชมร้อยเล่ห์มารยานะครับผม
ครับ
ได้แล้วค่ะ
นะ
ของพี่จอนบ้างล่ะคะ
ของผมเนี่ยนะฮะ นั่นก็คือ ละครเรื่องอะไรฮะ
เล่นลึกตาจังเลยอ่ะ
รักจังเอ่ย
ใช่ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยว
พี่จอนเสียงเป็นนี้เหรอ
ไม่รู้ครับฮะ
เสียงเป็นนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าพูดกับพี่นกชัดชัยบอกให้มึงพูดอย่างนี้นะ
อ๋อเสียงเขาเป็นอย่างนี้ด้วย
กลายเป็นเสียงเล็กไปเลยนะฮะ
อ๋อ
นะครับก็ติดตามชมด้วยนะครับผม
ครับ
นะครับ
โอ้โหเนี่ยคะ
อ่ะ
พี่เก่งมีเรื่องอะไรฮะ
มีอะไรอีก
อ๋อผมให้โป๊ปดีกว่า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ดมดม ใจเย็นค่ะใจเย็นนะคะ อ่ะ
ไม่น้องเขาเกรงน้องเขาเกรง
พร้อมแล้ว ดมหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามใช่ไหมไม่ใช่ไม่ต้องเก่งลูกไม่ต้องเก่งดมมาเลย
ไม่ใช่ไป ถ้าใช่กอดเลยนะ
ไม่ต้องเก่ง
ถ้าใช่กอดเลยนะ
ใจเย็นนะใจเย็นพร้อมแล้วคนต่อไป คนที่สามลงหนึ่งสองสามใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวเราเปิดตาน้องรู้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเปิดค่อย
แสดงว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
เป็นพี่ตาล
ชอบสายตาเธอหลักคน
โอ้โห
ต
ตกรอบ
กรอบขอบคุณค่ะ
ก็นะครับ
แทบร้องไห้กันเลยทีเดียวนะคะ
ผู้แข่งขันของเราพร้อมมาเลยครับ
ต่อไปค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะด้านล่าง
ขอสลับนิดนึง
ด้านล่างเงียบไปนะเงียบไปนะ
ข้างล่างน่ารักมากทำดีมาก
เพราะอะไรเราไม่ได้ขึ้นมาไง
เราอย่าไปเชียร์เขา
เนี่ยคน
เห็นป่ะ
โอ้โห
หน้าพุ่งมากอ่ะ
พี่กอดขนาดนี้พี่ไม่ต้องดีใจก็ได้มันรู้ก่อนมันรู้อ่ะก่อนรู้ว่าใช่
เขาลอกมาเลย
แล้วสายตานางเป็นไง
โอ้โหมันรู้มาก่อนแต่ว่าคนนี้รู้จริงรู้จริงรู้จริง
ค่ะ เยี่ยมเลย แล้วแบบเขากอดแน่นมากเลยนะ
พุ่งมากเลยอ่ะ
ค่ะ
คนต่อไป
คนสุดท้ายค่ะพร้อมแล้ว มาเลยค่ะ
ดมค่ะ พร้อมนะคะ
ตอนนี้หนึ่ง
พร้อม
หนึ่งสองสามใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
พี่ตาล
เดี๋ยวตา เดี๋ยวแป๊บนึง
สองสาม
อย่าใส่ซอกคอครับผม เราไม่อนุญาตให้ใส่ซอกคอนะครับให้กอดนิ่งๆให้กอดนิ่งๆเปิดตา
เย
โอ้โห้ เหมือนรู้
สุดยอดมาก
เหมือนรู้เหมือนรู้
จบ โป๊ไป เราเจอแฟนพันธุ์แท้ตอนนี้
ค่ะ
แกไม่อยากเปิดตาแล้วค่ะตอนนี้ขอตาบอดไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห
เปิดออกมาแล้วค่
ค่ะ
ผม
ะ
เปิด
บอกแล้วยังไงก็เสร็จที่จอนะฮะ
ก็เปิดมาปุ๊บซื้อทานแทบไม่ทันเลยค่ะ
นะคะตอนนี้ก็คือ
นะคะ
ยังไง
ไม่มี
ไม่มี แล้วใครจะได้ผู้โชคดีครับผม
ได้เซลฟี่ได้เซลฟี่
นะฮะ
ได้เซลฟี่เหรอ
สองคนที่ไม่ถูกฮะมาเลยฮะ อีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งคนอยู่ไหนคะ
อีกหนึ่งท่านไปไหนครับ
หนึ่งคนไปไหนเมื่อกี้สามคนข้างนอก
เสียใจเดินไปอยู่ตรงไหนแล้ว
เสียใจไปแล้วไปเจอพี่เก่งไปเสียใจ
อีกหนึ่งท่าน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นะฮะ
ร้องไห้ร้องไห้เสียใจก่อนพี่เก่งไป
เชิญเลยค่ะ
เราต้องขอโทษจริงๆนะฮะ
ชอบมากชอบที่ทำสองมือหวีทำไมเขาก็กล่าวว่าได้แชมป์แน่นอน
มาเซลฟี่ฮะสองท่านนะฮะที่ตอบผิดเอาให้ขออนุญาตให้เซลฟี่นะครับเซลฟี่กับพี่โป๊ปได้เลยครับ
จ้า ค่ะ
ครับผมเอาละครับนี่คือ Toyota Big Deal Special ของเรานะฮะวันนี้อยู่กับพี่โป๊ปธนวรรธน์นะครับแล้วก็ม
ครับผมี
ผู้บริหาร
ใช่ป่ะ
ถูกป่ะเจ็ดเฉลย
ใช่ป่ะ 7
รู้ป่ะเนี่ย
ผิด
รู้ป่ะเนี่ย
ผิดครับ
รู้จริงนี่รู้จริง
ครับเหมือนเดิมครับกติกามือจับหูให้ฟังก็ได้นะครับ
แหมหลอกแล้วโดนหลอกแล้ว
โดนหลอกแล้วมือลงครับมือลง
โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะมาบอกเฉลยกันนะคะตอนนี้
ยกมือ
ไปฮะ
โอเค
นั่นแถวที่5หรือที่6
นะคะ
5ใช่ไหมเสื้อดำ
โอเคค่ะ
เสื้อสีอะไร
คนนี้ตอบก่อนค่ะ
ใช่หนูแหละครับนั่นแหละครับ ฮะ
หมายเลขอะไรครับ
8ค่ะ
หมายเลข8
รู้ได้ไงถามจริง รู้ได้ไง
รู้ได้ไงฮะ
เดา
เดาโอ้โห
ก็มานี่เลยมา
รู้ได้ไงอ่ะไม่รู้เลยรู้ดิ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะตอนนี้ใคร
รู้
ครับ
มีคูปองถ่ายภาพกับพี่โป๊ปค่ะใครมีคูปองถ่ายภาพกับพี่โป๊ปออกมาอยู่ด้านนอกก่อนนะคะมาด้านข้างเวที
ครับ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
เลยค่ะ เชิญเลย
เชิญเลยครับผม
พร้อมแล้วดม1 2 3
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไปค่ะพร้อมแล้ว
1 2 3ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่พร้อมแล้ว1 2 3
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
เลยเปิดออกมาค่ะ
เอาอุปกรณ์ด้วยนะ
เราต้อง
ต้องเงียบต่อให้เขาจะแบบว่าเอ้ยเปลี่ยนเป็นไม่ใช่พี่โป๊ปก็ต้องเงียบไปนะ
เข้าใจแหละว่าเราลุ้นไปด้วยนะคะแต่เราแบบ
จิกไว้เอามือจิกไว้จิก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 ไว้
นะคะ
โอเค
ต่อไปถ้า1 2 3ปุ๊บใช่ไม่ใช่ตอบเลยนะคะไม่ต้องเกรงคนที่หนึ่งเชิญค่ะพร้อมแล้วดมเลย1 2 3ใช่ไหม
ไม่ใช่ไป
ไม่ใช่นะ1 2 3ใช่ไหมไม่ใช่1 2 3ใช่ไหม
โอ้ เปิดตาไม่มั่นใจมาก
ใจ
ตาเปิดตา
อย่าตกใจนะอย่าตกใจนะ
โอ้โห พี่กอดขนาดนี้พี่ไม่ต้องดีใจก็ได้มันรู้ก่อนมันรู้อ่ะรู้ว่าใช่
เขาลอก
แล้วสายตานางเป็นไง
โอ้โหมันรู้มาก่อนแต่ว่าคนนี้รู้จริงรู้จริงรู้จริง
เลย แล้วแบบเขากอดแน่นมากเลยนะ
พุ่งมากเลยอ่ะ
ค่ะ
คนต่อไป
คนสุดท้ายค่ะพร้อมแล้ว มาเลยค่ะ
ดมค่ะ พร้อมไหม
หนึ่ง
พร้อม
1 2 3ใช่ไหม
โอ้
พี่ตาล
เดี๋ยว ตา
ตาย
เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าใส่ซอกคอครับผม เราไม่อนุญาตให้ใส่ซอกคอนะครับให้กอดนิ่งๆให้กอดนิ่งๆเปิดตา
เย
โอ้โห้ เหมือนรู้
สุดยอดมาก
จบแล้วโป๊ไป
เหมือนรู้เหมือนรู้
เราเจอแฟนพันธุ์แท้ตอนนี้
ค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ดมดม ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ไม่น้องเขาเกรงน้องเขาเกรง
พร้อมแล้ว ดม
หนึ่งสองสามใช่ไหมไม่ใช่ไม่ต้องเกรงลูกไม่ต้องเกรงดมเลย
หนึ่งสองสาม ไม่ใช่ไป ถ้าใช่กอดเลยนะ
ไม่ต้องเกรง
ถ้าใช่กอดเลยนะ
ใจเย็นนะใจเย็นพร้อมแล้วคนต่อไป คนที่สามลงหนึ่งสองสามใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวเปิดตาน้องรู้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเปิดค่อย
แสดงว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
เป็นพี่ตาล
ชอบสายตาเธอหลับคน
โอ้โห
ตกรอบ
ตกรอบ ค่ะ
นะครับ
แทบร้องไห้กันเลยทีเดียวนะคะ
ผู้แข่งขันของเราพร้อมมานะครับ
ต่อไปค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะด้านล่าง
ขอสลับนิดหนึ่ง
ด้านล่างเงียบไปนะเงียบไปนะ
ข้างล่างน่ารักมากทำดีมาก
เพราะอะไรเราไม่ได้ขึ้นมาไง
เราอยากไปเชียร์เขา
เนี่ย
แฟนคลับมาให้กำลังใจกันเยอะทีเดียวนะครับโดยเฉพาะโตโยต้านครนายกครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วนะคะก็ด้วยความรักนะคะโอ้โหหนาแน่นจริงๆนะคะอยากให้
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
รักกันแบบนี้ตลอดไป
ใช่แล้วค่ะและถ้าเกิดใครที่บอกอยากจะให้งานดีๆแบบนี้มีอีกอย่าลืมค่ะซื้อรถสักคันหนึ่ง
ค่ะ
Toyota นครนายกของเราและคุณจะได้เจอกับบรรยากาศแบบนี้ตลอดไป
ครับ โอ้โหนะครับก็เรียกว่าให้มีแต่ให้อย่างเดียว
ใช่แล้วแล้วก็ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวจบจากตรงนี้ก็แจกทองแจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากันอีกค่ะพี่จอน
นะครับ เห็นบอกว่ากิจกรรมของเราจัดมาตั้งหลายวันแล้ววันนี้วันสุดท้ายเต็มที่เลย
นะฮะ
ถูกต้องค่ะจัดหนักจัดเต็มเลย
โอเคครับมาแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ
นะฮะตอนที่สัมภาษณ์โป๊ปเมื่อกี้ผมสัมภาษณ์บอกว่าทำไมถึงเลือกพี่จอน
ว่าไงครับ อ่าฮะ
เขาบอกว่ามือพี่จอนเย็นมากนึกว่ามือโป๊ปเพิ่งลงจากรถมาอ๋อมือพี่จอนเย็นเพราะว่าตอนนี้พี่จอน
หยิบไปนี่ขวดน้ำ
ค่ะ
เหงื่อเต็มตัวแล้วฮะ
นั่นก็คือเกมที่เราเล่นกันทั้งสองเกมครับเป็นเกมเดิมๆแต่ว่ามีความสนุกสนาน
ใช่ ค่ะ แล้วแม่การะเกดเดินเอียงมาทางพ่อหมื่นเลยนะคะ
ใช่แล้ว
เขาไปหาพ่อจอนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะลงมาล่างเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็ยังใส่เสื้อก่อการดีของเราสวยงามทีเดียวนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
นี่ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะน่ารักมากๆแฟนคลับเหนียวแน่นจริงๆ
ค่ะ รักหัวปักหัวปั๊มนะ
ครับ รักนะ
ไม่เหมือนใคร
ใช่แล้ว
โอ้โห
ตายแล้ว
มีเสียงเชียร์ด้วยด้านหลังนะฮะ
อิจฉา
ตัวแทน
อิจฉา
ไม่ได้ขึ้นมากอดเองแต่ตัวแทนเหมือนแบบโอ๊ยเหมือนโดนกอดเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยไปทำรูปอันหน้าเราไปแปะได้นะคะ
น่ารักมากๆเลย
แต่ นิดหนึ่งเมื่อกี้ผู้ที่เล่นเกมพี่โป๊หอมขนาดนี้ยังทายผิดเลย
แต่ทุกคนหอมหมดทุกคนไง
เหรอคะ
ค่ะ
ไม่รู้ใคร
แต่พ่อเขาพรมน้ำอบมาทุกคนเลยชอบ
น้ำอบ
น้ำอบ ช่วงสงกรานต์นี้
เชิญเลยค่ะ
อีกหนึ่งท่านค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวมองกล้องด้านหน้า เดี๋ยวติดต่อรับรูปได้ นะคะ
นะครับวันนี้เราได้เห็นสีสันของเสื้อ
อีกหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ที่แฟนคลับนะฮะ ขอบคุณนะขอบคุณที่ช่วยร้องเพลงยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า ถ้าจำกันได้ร้องให้กำลังใจกันสักนิดสิครับ